สวัสดีครับทุกคนผมเอง harumina โดยคลิปนี้ก็จะเป็นการพูดถึงเพื่อนของผมนะครับผมซึ่งแต่ละคนก็มีเอกลักษณ์แตกต่างกันไป แต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นเหมือนกันทั้งหมดนั่นก็คือชอบดื่มกันนั่นเองครับผม แล้วพวกคุณล่ะมีเพื่อนแบบไหนบ้างมาแชร์กันหน่อยนะครับผมส่วนเพื่อนของผมนั้นส่วนใหญ่เป็นพวกเดียวกันนั่นก็คือชอบไปดื่มกันนั่นเองครับผมมันดื่มกันได้ทุกวี่ทุกวันเลยนะครับผมหลังเลิกเรียนแล้วพวกจะไปพากันไปซุ้มที่ที่วันเคยกินกันครับผม แต่นั่นไม่ใช่เรื่องที่แย่เสมอไปครับผม เพราะว่าบางครั้งเพื่อนผมมันก็ ชวนผมไปบ้างไม่พาไปบ้าง แต่ส่วนใหญ่แล้วพวกมันมักจะชอบไปดื่มกันที่ลานกว้างครับผม ข้อดีอย่างหนึ่งที่ผมมีเพื่อนแบบนี้คือมันไม่ค่อย คิดมากกันครับผม เวลาด่ากันก็เลยด่าได้สุดเลยครับผม แต่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันไปดื่มไอ้ท่าไหนให้อาจารย์จับได้นะครับผม อย่างในคลิปก่อนๆที่ผมบอกว่า อาจารย์เขาไปเจอตอนที่พวกมันไปดื่มกันนะครับผม อย่างเพื่อนคนหนึ่งครับผมผมขอตั้งชื่อมันว่าไอ้นัทละกันนะครับผม ซึ่งไอ้นัทเนี่ยมันไปดื่มนอกวิไลครับผม และทีนี้แทนที่มันจะรีบกลับอาจารย์แกไปส่งลูกครับผม แล้วทีนี้เขาก็ไปเห็นไอ้นัทเนี่ยแหละกำลังดื่มอยู่ พอทีนี้อาจารย์แกสงสัยว่าทำไม ถึงมาดื่มกันตรงนี้ พวกมันก็รีบกลับเข้าวิไลเลยครับผม และมันจะอยู่มีช่วงหนึ่งครับผมที่พวกมันไปดื่มแล้วกลับเข้ามาสอบวิชาพละศึกษาครับผม แล้วพวกมันก็สอบทั้งๆที่เมากันอยู่อย่างนั้นแหละครับผมจนหมดคาบ ส่วนอีกเคสหนึ่งผมขอตั้งชื่อนามสมมุติอีกคนหนึ่งว่าหมิวนะครับผม ซึ่งเวลามันเมาเนี่ยมันจะทำอะไรแปลกๆครับผม เช่นตอนที่มันว่ายมาอย่างที่ผมเคยเล่าไปก่อนหน้านี้นะครับผม แต่การมีเพื่อนแบบนี้มันก็สนุกดีครับผม มันก็ตลกดี บางครั้งมันก็ทำผมลำบากใจเหมือนกันนะครับผมว่าจะควรจะตามพวกมันไปดีหรือเปล่า หรือควรจะเรียนอยู่นี่ต่อดี ซึ่งพวกคุณไม่ต้องบอกก็ได้จะรู้ใช่ไหมครับผมว่าแต่ละคาบเรียนเนี่ยผมจะเป็นคนเดียวในห้องเลยครับผมที่เรียนคนเดียวท่ามกลางผู้คนมากมายครับผม ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นมาทั้งเทอมเลยล่ะครับผม แต่พวกจะกินหนักๆกันหน่อยก็ตอนช่วงที่ทำโปรเจกต์ครับผม ซึ่งอันนี้ผมเข้าใจได้ว่าทำไมมันถึงเครียดกันและพากันไปดื่มนะครับผม เพราะขนาดผมยังเครียดกับโปรเจกต์เลยครับผม แต่โชคยังดีที่โปรเจกต์พวกนั้นรอดมาได้แบบเฉียดฉิวนะครับผม ซึ่งการเป็นเพื่อนแบบนี้มันก็สนุกดีเหมือนกันนะครับผม มันเฮฮา มันปาร์ตี้ มันพากันไปดื่ม มันพากันไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่กันครับผม ซึ่งก็ถือว่าเป็นเพื่อนที่ดีเลยล่ะครับผม แต่ยังไงก็ตามมันก็ยังพาผมซวยไปด้วยอยู่ดีนะครับผมในบางจังหวะ แต่มีเพื่อนแบบนี้ไว้มันก็ไม่เสียหายอะไร แล้วพวกคุณคิดว่าพวกคุณอยากมีเพื่อนแบบนี้ไหมล่ะครับผมก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับผม ส่วนคลิปนี้คงต้องขอตัวลากันไปก่อน ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ